สวัสดีครับ ผมเคนรักเท้าพลัสครับสำหรับซีรีส์เอ็นร้อยหวายอักเสบตอนนี้นะครับ เราจะมารู้จักวิธีลดแรงกระชากและแรงกระแทก โดยการล็อกเอ็นร้อยหวายด้วย Cband ครับ เราลองมาดูวิธีการพันกันเลยนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันมานะครับว่าเอ็นร้อยหวายอักเสบจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ คือ 1. การอักเสบบริเวณจุดเกาะของเอ็นร้อยหวาย และ 2. การอักเสบบริเวณส่วนบนของเอ็นร้อยหวาย และ 3. การมีถุงน้ำอักเสบ หรือกระดูกงอกบริเวณจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายครับ และวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับ คือการลดแรงกระชากและแรงกระทบครับ และการล็อกเอ็นร้อยหวายด้วย Cband เป็นหนึ่งในวิธีการดูแลนะครับ เราลองมาดูวิธีการพันกันเลยครับ
ปวดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นมา1นิ้วก็ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็กางนี่ไปปุ๊บก็รอบแรก พันไป2รอบก่อน 2แต่เนื่องจากมันมีแรงกระชากใช่ไหมครับ เราก็ต้องล็อกข้อเท้าด้วยก็คือให้ข้อเท้านั้น อยู่กับที่นะฮะ แล้วก็เป็นหมายเลข8แค่นี้ก็ เรียบร้อย มันก็จะคือล็อกแรงกระชาก แล้วก็เราก็ป้องกันการกระดกขึ้นกระดกลงจะทำให้แรงกระชากของตัวเอ็นร้อยหวายเราน้อยลงนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอแดนนี่ และสำหรับใครที่มีการเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับ สามารถลองล็อกเอ็นร้อยหวายด้วย Cband เพื่อลดแรงกระชาก และลดการกระดกของข้อเท้าครับ ส่วนท่านใดนะครับ มีคำถามต้องการถามที่ปรึกษาเพจ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็ไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ